โอ้โห ทำไมออฟฟิศนี่มันหรูหราจังวะ โคตรใหญ่เลยอะ เฮ้ย อย่างนี้ต้องถ่ายรูปนะเว้ย เอ้ย เหมาะจริงๆ อ่า ธุรกิจใหม่ มันก็ต้องมีออฟฟิศใหม่ แน่เรียบร้อย
โหฝ้ายดูอะไรนี่สิ ดีมอ่ะมันท่าทางเนี่ยจะมีออฟฟิศใหม่แล้วนะทั้งหรูแล้วก็ใหญ่ซะด้วย
ดีมคนที่เคยทำงานกับพี่น่ะเหรอ
อืม ดีมกับพี่เนี่ยนะ เริ่มทำงานมาพร้อมกันแต่ดูสิเขาอายุน้อยกว่าพี่อ่ะแต่ดูท่าทางอ่ะคงจะไปได้ไกลกว่าพี่เยอะแล้วล่ะ
โห เงินเดือนเขาคงจะเยอะแน่ๆเลยเนาะพี่เนาะ
อืม
พี่ชัยเป็นอะไร
เปล่าหรอกพี่รู้สึกว่าตัวพี่มันกระจอกอ่ะ เงินเดือนก็น้อยนิดเดียว ดูสิดีมอ่ะคงจะกลายเป็นคนรวยไปซะละ
นี่พี่ชัย ฟังฝ้ายนะ พี่อย่าปล่อยให้คนที่เขาโพสต์รูปลงโซเชียลอะ มาทำให้พี่ต้องรู้สึกแย่ เพราะการที่เขาโพสต์รูปโพสต์นี่โพสต์นั่นน่ะก็ใช่ว่าเขาจะต้องดูดีเสมอไปนะพี่
อืม โอเคพี่เข้าใจละ
ฝ้ายว่าอย่างนั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่านะคะ
อืมไป
เออคุณดีมเดี๋ยวฉันให้คุณทำ คุณเดม
อุ้ย
คุณมานั่งอะไรที่เก้าอี้ฉัน
ผมขอโทษครับคือผมแค่
ไม่ต้องพูดเลยนะ ฉันให้คุณมาเก็บของฮะไม่ได้มาทำที่ห้องนี้เหมือนก็เป็นห้องของคุณ รีบเก็บของเลยนะ
ครับผม
อย่าช้าล่ะฉันรีบ
ครับ โอ้โห บ้านโคตรใหญ่เลยว่ะ หรูเว้ย นี่เอาสักรูปสักรูปอืม นี่ป๊าบ นี่ ย้ายเข้า คฤหาสน์หลังใหม่ <laughs> อาฮิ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 นี่ ยอดเรียบร้อย
โห อะไรเนี่ย ออฟฟิศก็เพิ่งซื้อใหม่ บ้านก็ซื้อใหม่อีกเหรอเนี่ย
ใครเหรอพี่
ก็ไอ้ดีมไงที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะว่าทำงานมาด้วยกันแท้ๆอ่ะอายุมันก็น้อยกว่าพี่ดูสิเนี่ยมันมีบ้านหลังใหม่แล้วว่าใหญ่แล้วก็สวยด้วย แล้วดูพี่ดิจะต้องเช่าคอนโดอยู่เลยอ่ะ
พี่ มันไม่มีใครถูกใครผิดหรอกนะ คนเราก็ต้องต่างมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ทำไมพี่จะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาด้วยล่ะ
แล้วถ้าเป็นฝ้ายอ่ะเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมาแท้ๆอะประสบความสำเร็จมีเงินมีทองตั้งมากตั้งมายเงี้ยฝ้ายจะรู้สึกยังไง
ฝ้ายก็ต้องรู้สึกยินดีกับเขาสิพี่
ฝ้ายไม่เข้าใจหรอก
นี่พี่ ฝ้ายบอกแล้วไงว่าอย่าเครียด เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริง ทำไมพี่จะต้องเก็บเอาเรื่องของคนอื่นเขามาคิดด้วยล่ะ ไปเถอะนะพี่ ไปหาข้าวกินกันเถอะ ฝ้ายหิวแล้ว
ขออีกรูปไว้ปุ๊บ เอ่อ ไม่สวยว่ะอีกรูปเว้ย
คุณเดม
อุ้ย
คุณถ่ายรูปบ้านฉันทำไม
เอ่อขอโทษครับแต่บ้านคุณสวยมากเลยครับ
ฉันไม่ได้จ้างคุณมาเป็นตากล้องนะฉันให้คุณมาเป็นผู้ช่วย มีหน้าที่กระทำของตัวเองสิ
ขอโทษครับ
หยิบกล่องนั้นแล้วตามฉันมา
โอ้โห นี่มันรถปอร์เช่คันละสิบล้านนี่หว่า สวยเว้ยสวยเว้ย อย่างนี้ต้องมีอีกสักรูป เอาสักหน่อยสักหน่อย ป๊าบมา นี่ลง รถใหม่ ชีวิตใหม่โอ้โหคมมาก ป้าบเขาให้ ยอดจริง
เดี๋ยวฝ้าย ฝ้ายดูดิ ไอ้ดีมันซื้อรถปอร์เช่คันหนึ่งเกือบสิบล้านน่ะ โหมันไปเอาเงินจากที่ไหนมาเยอะแยะวะเนี่ย
นี่พี่พอได้แล้ว พี่ดูไอจีแบบนี้ทุกวันเลยนะ ดูแล้วมันส่งผลต่อสภาพจิตใจพี่แค่ไหน มันทำให้พี่มีความสุขไหมทุกวันนี้ ไม่เห็นจะมีเลยนะ
ใช่พี่ไม่มีความสุข ก็ฝ้ายดูพี่ดิทุกวันนี้พี่ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่เอาละ พี่ไม่อยากกินข้าวละกลับเถอะ
พี่อย่าทำแบบนี้สิ เราไปกินข้าวเถอะนะ เผื่อว่าอะไรจะดีขึ้น
ไปก็ไป
เดี๋ยวพี่ นั่นใช่ดีนเพื่อนพี่หรือเปล่าน่ะ
เออใช่จริงๆด้วยเราเข้าไปหามันกันเถอะ ไป เฮ้ยดีม
เอ้า เฮ้ยใช่
เออ
เป็นไงวะสบายดีเปล่า
สบายดีเออนี่ฝ้ายแฟนเรา
โอ้ย สวัสดีครับ
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ครับผม
โอ้ยชีวิตแกดีดีว่ะ ฉันเห็นในไอจีของแกอ่ะ โหบริษัทเนี่ยก็ใหญ่โตบ้านแกก็สวยมากแถมซื้อใหม่อีกแล้วนี่แกยังออกรถปอร์เช่คันนึงเกือบสิบล้านเลยเหรอวะ
ก็ แน่นอนสิวะโอ้ พอดีว่าธุรกิจฉันมันดีอะนะกำลังไปได้สวยด้วยแต่จริงๆแล้วมันก็ แค่นี้มันก็ยังไม่ไม่พอสำหรับฉันหรอกวะ เออ ว่าแต่ทำงานอะไรตอนเนี้ย
ก็ยังทำเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้ยชัยเอ้ย แย่หน่อยนะเพื่อน
อืม
คุณเดม
ครับ
นี่มันอะไรฮะ มีคนส่งรูปในไอจีของคุณมาให้ฉันดูมันหมายความว่ายังไง
เออคือผมผมอธิบายได้
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ออฟฟิศฉันบ้านฉันแล้วก็คุณยังมาถ่ายที่หน้ารถฉันอีกเนี่ยฮะ มันหมายความว่ายังไง คุณทำเหมือนว่าทุกอย่างมันเป็นของคุณเองงั้นเหรอ ไม่ต้องมาขอโทษเลยนะ คุณเป็นอะไรคุณเป็นแค่ลูกจ้าง ฮะแต่คุณแอบอ้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของฉัน ฉันไล่คุณออก
คุณโอ คุณโอครับฟังฟังฟังผมก่อนครับคุณคุณโอ
โหพี่ไม่คิดเลยอ่ะเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริงอ่ะฝ้าย
ก็จริงนะ แต่ว่าฝ้ายกลับไม่เซอร์ไพรส์เลยอะที่เจอเรื่องแบบนี้
พี่รู้สึกพี่ละอายใจตัวเองยังไงไม่รู้อ่ะที่พี่ชอบเอาตัวเองอ่ะไปเปรียบเทียบกับสิ่งจอมปลอมอะไรในโซเชียลแบบเนี้ย
ช่างมันเถอะพี่
อืม พี่เสียใจนะที่พี่ไม่เชื่อฟังฝ้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ฝ้ายรู้อยู่แล้วแหละว่าโซเชียลปัจจุบันนี้มันเป็นยังไง
จริงเนาะอย่างที่ฝ้ายบอกอ่ะของบางอย่างบนโซเชียลอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ ไปเราไปหาอะไรกินกัน
ค่ะ